วันหนึ่งก็ประมาณ100กล่อง ลูกค้าไม่ได้โอนเงินเข้ามาสลิปปลอมนะ สวัสดีค่ะ ชื่อสุธาศิณี พรหมภักดิ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อมิวนะคะ จบจากคณะบริหารธุรกิจค่ะ สาขาวิชาการจัดการค่ะ ก็เริ่มจากตอนแรกเลยนะคะ ก็คือเป็นคนนึงเนี่ยแหละค่ะที่เข้าฟิตเนส และคือด้วยความที่อาหารคลีนนะคะ มันค่อนข้างมีราคาสูงอะนะคะ ก็เลยอยากจะลองทำกินเอง ก็ขอคำแนะนำจากเทรนเนอร์ แล้วก็ดูจากใน YouTube ค่ะ แล้วก็ลองมาทำเอง คือเราก็ให้คนอื่นช่วยชิมอะค่ะ แล้วก็คือมันก็อร่อย เราก็เลยอยากจะลองทำเป็นอาชีพดูค่ะ 4-5 เดือนได้ค่ะ ก็ปรับให้มันลงตัวว่าเราควรจะหมักไก่เท่าไหนเท่าไหนอะค่ะ ส่วนผสมจะใช้เป็น low sodium อะค่ะ แล้วก็จะพยายามปรุงแต่งให้น้อยที่สุด แต่ว่าก็พยายามคุมไม่ให้รสชาติมันจืดจนเกินไปอะค่ะ มันจะทำให้น่าเบื่อด้วย แล้วก็พยายามควบคุมปริมาณแคลอรี่ของอาหารแต่ละจานให้ได้ค่ะ กลยุทธ์ของร้านหนูอาจจะเป็นด้วยราคาค่ะที่เราต่างไปจากเจ้าอื่นแค่เพียง 45-50 บาท แล้วก็บางทีเราจะมีโปรโมชั่นร้านของเราอยู่แล้วค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเราพยายามควบคุมเมนูให้มันหลากหลายให้ 11 เมนูมันคุมอยู่ในสัปดาห์นั้นที่เขาจะสามารถสั่งเราได้ปริมาณที่ค่อนข้างเยอะ ก็มีออเดอร์ลูกค้าหลุดก็มีของไม่พอต้องออกไปซื้อตอนเช้าอะค่ะ ซึ่งมันก็กระทบกับงานประจำที่เราทำด้วย เพราะว่ากว่าเราจะออกไปซื้อของแล้วกว่าเราจะกลับมาทำอะค่ะ อย่างตอนแรกเนี้ยก็มีนะคะแบบว่าลูกค้าไม่ได้โอนเงินเข้ามา ซึ่งเราไม่ได้เช็คสลิปเลยว่า เนี่ยมันเป็นสลิปปลอมนะ คือเราไม่ได้เงินโอนจากลูกค้าจริงๆ มันก็เป็นความผิดพลาดที่เราแบบว่าสะเพร่าเองด้วย เหมือนเรารับเยอะแต่เราไม่ได้ดูกำลังตัวเองตั้งแต่แรกอะค่ะ ก็อยากจะเปิดสาขาเพิ่มอะค่ะ เพื่อกระจายกลุ่มลูกค้า เพราะว่าอย่างบางทีเราจะเสียตรงที่ว่าค่าส่งเราแพง เพราะว่าเราใช้ในส่วนของการเป็นส่งของไม่ได้มีร้านผูกใน พวก Grab LINE MAN อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะใช้เป็น Express ก็อย่างที่เอามาพัฒนาก็จะเป็นพวกด้านการตลาดอะค่ะ การทำสื่อออนไลน์ต่างๆอะค่ะ ในส่วนของการทำภาพเมนูอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นจุดสนใจอย่างหนึ่งที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้า เราก็พยายามทำตีแบรนด์หรือว่ามีรูปสินค้าประกอบรายการอาหารในทุกสัปดาห์ค่ะ ก็อยากจะฝากถึงน้องๆที่อยากจะทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ก็อยากจะให้วางแผนและลงมือทำเลยค่ะ คือถ้าเรามัวแต่รอค่ะ ธุรกิจทุกวันนี้มันมาไวไปไวแต่ว่าก็อยากให้วางแผนให้ดีๆ มีการสอบถามจากเพื่อนพี่ๆน้องๆ ซึ่งทุกคนสามารถให้คำปรึกษาได้ค่ะ แล้วก็เต็มที่ไปกับมันค่ะสำเร็จแน่นอนค่ะ ช่องทางการติดต่อนะคะ Facebook ค่ะ Slim Pigg Clean Food นะคะ หรือ IG ค่ะ Slim Pigg ค่ะ เป็นพริกมีตัว G 2 ตัวนะคะ